สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับคุณครูมอนอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบ แล้วนะคะ ที่เราจะมาพบกันผ่านทางหน้าจอแบบนี้นะคะ เด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องหน่วยหนูทำได้นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องหน่วยหนูทำได้ คุณครูก็ยังมีบทเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปร้องเพลงและทำท่าประกอบตามคุณครูกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เพลงที่เราจะมาร้องกันในวันนี้นะคะ ก็คือเพลงสวัสดีนิ้วมือนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆชูมือของเด็กๆขึ้นมาทั้งสองข้างนะคะ เอามือด้านขวา หันเข้าหาตัวเองนะคะลูก ด้านซ้ายทำแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องพร้อมๆกับคุณครูกันเลยนะคะ หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อไปก็เป็นนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย ลากันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อไปก็เป็นนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย ลากันแล้วเห็นไหมคะเด็กๆ อีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเด็กๆทำตามคุณครูนะคะ หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อไปก็เป็นนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย ลากันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อไปก็เป็นนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย อ่า เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมลองทำตามคุณครูดูนะคะ ค่ะเด็กๆ สำหรับเพลงที่คุณครูพาเด็กๆร้องนะคะ สวัสดีนิ้วมือก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเวลาเราจะไปไหนมาไหนเจอใครเจอผู้ใหญ่หรือเจอใครก็ตามเราก็ต้องรู้จักทักทายด้วยคำว่าสวัสดีใช่ไหมคะ ผู้หญิงให้พูดว่าสวัสดีค่ะ ผู้ชายให้พูดว่าสวัสดีครับใช่ไหมคะ เด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
ค่ะสำหรับหน่วยหนูทำได้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ หนึ่ง มารยาทในการไหว้ผู้ใหญ่ สอง มารยาทในการกราบผู้ใหญ่ สาม มารยาทในการกราบพระ สี่ มารยาทในการรับส่งสิ่งของจากผู้ใหญ่นะคะ และ ห้า มารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องที่หนึ่งกันเลยนะคะ ในวันที่หนึ่งนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการไหว้ผู้ใหญ่นะคะ การไหว้มีอยู่สามระดับนะคะ หนึ่ง การไหว้พระ ให้เด็กๆนะคะ ค้อมตัวลงให้ต่ำพร้อมประนมมือขึ้น ให้หัวแม่มือจดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วแนบหน้าผากนะคะ สอง การไหว้ผู้ที่มีพระคุณและผู้อาวุโสกว่านะคะ ให้เด็กๆค้อมตัวลงให้ต่ำพร้อมประนมมือขึ้น ให้หัวแม่มือจดปลายจมูก ปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้วนะคะ สาม การไหว้บุคคลทั่วไปผู้อาวุโสกว่าเล็กน้อย หรือผู้ที่เสมอกันนะคะ ให้เด็กๆประนมมือ แล้วยกมือขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจดปลายคาง ปลายนิ้วแนบปลายจมูกนะคะ เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมลองฝึกทำด้วยนะคะ ในวันที่สองนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการกราบผู้ใหญ่นะคะ การกราบผู้ใหญ่เป็นการกราบผู้ที่มีพระคุณและผู้ที่มีอายุมากกว่านะคะ ได้แก่ปู่ ย่า ตา ยาย คุณพ่อ คุณแม่ คุณครู อาจารย์ และผู้ที่เราเคารพนับถือนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ นั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกันนะคะ ให้แขนทั้งสองข้างค่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียวนะคะ แล้วให้เด็กๆประนมมือตั้งขึ้น พร้อมให้เด็กๆค้อมตัวลงให้หน้าผากแตะที่ส่วนบนของมือที่ประนมนะคะ ในขณะที่กราบนะคะ เด็กๆไม่ต้องแบมือนะคะ และกราบผู้ใหญ่เรากราบเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ เด็กๆ ในวันที่สามนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการกราบพระนะคะ การกราบแบบเบญจาคประดิษฐ์นะคะ ปฏิบัติได้ดังนี้เลยนะคะ เด็กๆ ท่าเตรียมนะคะ เด็กผู้ชายนั่งคุกเข่าตัวตรงนะคะ ปลายเท้าตั้ง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกันนะคะ นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองห่างกันพอประมาณ มือทั้งสองวางคว่ำลงบนหน้าขาทั้งสองข้างนะคะ นิ้วชิดกันนะคะ เรียกว่าท่าเทพบุตรนะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงนะคะ นั่งคุกเข่าตัวตรง ปลายเท้าเรียบ เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองข้าง วางคว่ำบนหน้าขาทั้งสองข้าง นิ้วชิดกันนะคะ เรียกว่าท่าเทพธิดานะคะ เด็กๆ ท่าที่สองนะคะ อัญชลีนะคะ ให้เด็กๆยกมือประนมขึ้นนะคะ ท่าที่สามนะคะ ท่าวันทานะคะ ให้เด็กๆค้อมตัวลงให้ต่ำนะคะ ให้หัวแม่มือจรดระหว่างคิ้วปลายนิ้วแนบหน้าผากนะคะ ส่วนท่าที่สี่นะคะ ท่าอภิวาทนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทอดมือทั้งสองลงพร้อมๆกันนะคะ ให้มือและแขนทั้งสองข้างราบกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อยนะคะ ให้หน้าผากจดพื้นระหว่างมือนะคะ ทำให้ครบสามครั้งแล้วยกมือในท่าไหว้พระนะคะ แล้วคว่ำมือลงบนหน้าขาค่ะเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมลองฝึกทำกันด้วยนะคะ ในวันที่สี่นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับมารยาทในการรับส่งสิ่งของจากผู้ใหญ่นะคะ การส่งของให้ผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆยืนห่างจากผู้ใหญ่ หรือนั่งห่างจากผู้ใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วให้เด็กๆยื่นของให้ผู้ใหญ่ด้วยมือข้างขวานะคะ เมื่อผู้ใหญ่รับแล้วเด็กๆอย่าลืมยกมือไหว้ด้วยนะคะ และการรับของจากผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆเดินเข้าไปหาผู้ใหญ่ เว้นระยะห่างพอสมควรนะคะ แล้วก็รับของจากผู้ใหญ่ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมยกมือไหว้ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับในวันที่ห้านะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆ การเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆ ขณะที่เดินผ่านผู้ใหญ่ เด็กๆไม่ควรเดินลงส้นหรือมีเสียงดังนะคะ และจะต้องผ่านในระยะที่ห่างพอสมควรนะคะ การเดินผ่านผู้ใหญ่ในขณะที่ผู้ใหญ่ยืนนะคะ ให้เด็กๆเดินผ่านผู้ใหญ่ในลักษณะที่สำรวมนะคะ ปล่อยมือไว้ข้างตัวและค้อมตัวเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่นะคะ และการเดินผ่านผู้ใหญ่ในขณะที่ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้นะคะ ให้เด็กๆเดินผ่านผู้ใหญ่ในลักษณะที่สำรวม ปล่อยมือไว้ข้างลำตัว ค้อมตัวลงพร้อมกับย่อเข่านะคะ เมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆ เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้ว เด็กๆก็สามารถเดินได้ตามปกติเลยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะ เด็กๆอย่าลืมปฏิบัติตามที่คุณครูสอนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่หนึ่งมารยาทในการไหว้ผู้ใหญ่ เรื่องที่สองมารยาทในการกราบผู้ใหญ่ เรื่องที่สามมารยาทในการกราบพระ เรื่องที่สี่มารยาทในการรับส่งสิ่งของจากผู้ใหญ่ และเรื่องที่ห้ามารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆทำได้ตามที่คุณครูบอก เด็กๆจะเป็นเด็กที่น่ารักและเก่งมากๆเลยนะคะ และก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ คุณครูก็ยังมีคลิปวิดีโอ นิทานน้องไข่เจียวไหว้ผู้ใหญ่มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
นิทานเรื่องน้องไข่เจียวเป็นเด็กดีไหว้ผู้ใหญ่ น้องไข่เจียวเป็นเด็กมือไม้อ่อน ไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอ เพราะที่โรงเรียนสอนว่าการไหว้เป็นการแสดงออกถึงการมีมารยาทที่ดีงาม การมีสัมมาคารวะ การอ่อนน้อมถ่อมตน การแสดงความเคารพต่อผู้ที่อาวุโสกว่า คนไทยแสดงออกด้วยการไหว้เมื่อทักทายในการพบปะหรือลาจากกัน นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกที่หมายถึงการขอบคุณ การขอโทษ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การไหว้เป็นการแสดงถึงมิตรภาพ มิตรไมตรี ที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นวัฒนธรรมที่งดงาม รวมถึงเป็นสิ่งที่แสดงถึงเอกลักษณ์และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทย คุณแม่เองก็เห็นความสำคัญของการไหว้ จึงสอนให้น้องไข่เจียวไหว้สวยๆ ไหว้อย่างถูกต้อง ไหว้ช้าๆ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องกลัวผิด แล้วทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เวลาคุณแม่เห็นว่าน้องไข่เจียวไหว้ผิด ก็จะสอนว่าผิดอย่างไรแล้วบอกให้แก้ไข น้องไข่เจียวเองก็มีเคอะเขินในตอนแรก แต่เมื่อผู้ใหญ่ชม ก็รู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นเรื่องดี น้องไข่เจียวจึงยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอหน้า ทุกครั้งที่ได้รับของ และทุกครั้งที่ลา เพราะคุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังให้รู้จักไหว้จนเป็นนิสัย ทำให้น้องไข่เจียวมีนิสัยนอบน้อม ยกมือไหว้ผู้ใหญ่ได้เองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาคอยสั่ง ผู้ใหญ่ที่พบเห็นก็มักจะให้ความเมตตาเอ็นดู และเห็นว่าเป็นเด็กมีมารยาท ต่างก็ชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องไข่เจียวทั้งนั้น น้องๆเองก็ไม่ต้องกลัวที่จะไหว้คนที่อายุมากกว่าเรา หรือคนที่เราเคารพนับถือนะคะ เพราะยิ่งทำ คนก็ยิ่งมองว่าเราเป็นเด็กดี มีมารยาท